อุ้ย
ซ่อมเลยอย่างเงี้ย มีกล่องซ่อมป๋าใจเย็น ซ่อมเลยโดนชนอย่างเงี้ย
ซ่อมได้ไหมตำรวจ
ซ่อมได้อยู่แล้วอย่างนั้นอ่ะ พุ่งมาชนต่อหน้า
ที่หน้าผมหลัง
เอาจริงๆนะอย่างนี้เขาไม่เรียกว่าชนอย่างนี้เขาเรียกว่าขัดออกนะ
กี่ล้อครับที่ไป
เมื่อกี้พุ่งจากด้านหน้าเลยนะครับคันไหนอ่ะพุ่งมาชนข้างหน้า บอกไม่เรียกว่าชนอ่ะ
เฮ้ยคนนี้ไอ้แฟกคิโอแน่นอน
เดี๋ยวผมโกโปรลงข่าวดูว่าถามเขาว่าชนหรือไม่ชนดู
เอ้า ซ่อมยังไงเหมือนไม่ซ่อม
เพื่ออะไรครับเนี่ย ไอ้ป๋าไอ้เวน
ซ่อมยังครับ
ขยันขึ้นจริงเลย
เรียบร้อย
เสียกล่องซ่อมฟรีๆอีก
คุ้มไหมเนี่ย
คุ้มจริงๆเลย ซ่อมยังไงให้เหมือนไม่ได้ซ่อมครับอย่างนี้แหละ
ขึ้นอีกไปขึ้นอีก
ตินนอตินนอตินนอ
ฝั่งไหนหมดนะเมื่อกี้ซ้ายหรือขวา
ยิงแล้ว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 
ขวา ห่าเก๊กเก๊กเลยข่าวนี้เก๊กยาว
ใจเย็นๆนะทีละไม้ดีที่สุด
เล่นไม้หนึ่งให้
ตามได้ เหมือนกันในนี้เหมือนกันในนี้เหมือนกัน คือภาพเราเห็นไม่ชนแต่เขากระเด็นอ่ะ เขียนไข่แกมาเลยก่อนนี่
หน้าขวาแตก
โอเค
แตกไปแล้วเพื่อนป๋าเตรียมโดนบัมรถ
สองคนนะ
จัดการ
กระจกมันไม่แตกกันเลยอ่ะ เปลี่ยนใครตามไปคันนะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
แชมป์จับแชมป์
20 20